โอเคค่ะ ทุกคนกลับมาตามสัญญานะคะ ที่เมย์บอกว่าเมย์จะมาเล่าเรื่อง Green card นะคะ ว่าเมย์ได้มายังไง แล้วก็ นั่นแหละ นั่นนู่นนั่นนี่นะคะ ที่ทุกคนสงสัยกันนะคะ เมย์ได้ Green card จากโรงเรียนเหรอ เปล่าค่ะ เมย์ได้ Green card ผ่านการแต่งงานเลยนะคะ ก็คือเข้าเรื่องเลย ใช่ เมย์ได้ Green card ผ่านการแต่งงาน นี่คือจดหมายนะคะ ที่เมย์ยืนยันว่าเมย์ได้ Green card แล้วนะคะ ซึ่งเมย์ก็ยังไม่ได้เปิดเลย เมย์จะมาเปิดพร้อมทุกคนอีกแล้วนะคะ โอเค เปิดเลยเข้าเรื่องเลย แบบไม่รีรอ นี่คือจดหมายจากเอ่อ U S C I S นะคะ Notice of Action นะคะ เขาจะ มันก็คือเอ่อ Notice เนี่ย I เจ็ด เก้าเจ็ด นะคะ เป็น approval notice นะคะ ซึ่งได้มานานแล้วแหละ แล้วเมย์ก็ได้บัตรแล้วด้วย แต่ว่าเมย์เพิ่งมาถ่ายเพราะว่าเมย์ขี้เกียจ นะคะ ก็คืออันนี้มันก็เขียนว่า application have been approved นะคะ เย้ ก็คือเราได้ใบเขียวมาแล้วแหละ เมย์ไป interview มาเรียบร้อยแล้ว ใบนี้นะคะ ถูกส่งมาหลังจากที่เมย์ interview เสร็จประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ ก็ไม่นานนะคะทุกคน แต่ว่าตอนจริงๆแล้วเราก็รู้ตั้งแต่เรา interview เสร็จแล้วแหละ ก็คือตอนที่ไปสัมภาษณ์อ่ะ มันก็จะไกลๆว่าแบบ ก็ประมาณว่าเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วตอนที่ไปสัมภาษณ์ แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเขา approve หรือไม่ approve เขาบอกว่ารอจดหมายแล้วเขาเราก็จะรู้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้พูดอะไรก็คือ ก็คือผ่านนั่นแหละ แล้วพอหลังจากที่เราได้ใบนี้ แล้วใบนี้จะตามมาทีหลัง ใบนี้ก็คือเมย์เอาออกไปแล้ว ใบนี้มันจะมีการ์ดนะคะ อยู่ข้างในเมย์แกะมาแล้ว มันก็จะมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ เป็นการ์ด แล้วก็ นั่นแหละ ก็จะมีใบเขียวอย่างนี้ อ่ะ มาเข้าเรื่องเลย เรื่องที่คนทุกคนอยากรู้กันก็คือ พี่เมย์ได้ใบเขียวยังไง ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปก็คือเมย์ได้ใบเขียวผ่านการแต่งงานนะคะ ก็คือพอเมย์ มาแล้วก็เมย์ก็เจอแฟนเมย์แล้วก็ ตกหลุมรักกันอะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วคราวนี้ก็เลยเออ ก็เลยทำใบเขียวผ่านการแต่งงานนะคะ ไม่ได้ได้ผ่าน job ซึ่งการได้ผ่าน job เนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้นะคะ แต่มันอาจจะยากแล้วก็ยาวนานไปหน่อยเนาะ เออ เพราะว่ามีน้องถามเมย์มาว่า แล้วพี่จะอยู่ต่อยังไงคะที่พี่ไม่ plan จะกลับไทย พี่เอ่อ plan จะอยู่ที่นี่เลย เออ ก็คืออยู่ต่อจากการที่ได้ Green card ผ่านการแต่งงานนี่แหละค่ะ เอกสารในการทำ Green card เนี่ยผ่านการแต่งงานนะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะคะ เมย์คิดว่านะของตัวเมย์เองนะ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเมย์ทำเองไม่ได้ผ่าน ไม่ได้ใช้ agent หรือว่าทนายอะไรเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ทนายอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนอกเหนือจากนี้ไปอีกนะคะ ซึ่ง อันนี้มันแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยนะคะ ว่าแบบ มีเวลาทำไหมหรือว่าไม่มีเวลาทำอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีเวลาทำเองก็ก็ให้ทนายช่วยเมย์ว่าก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นคือเมย์ มีเวลาทำนะคะ เมย์ก็เลยทำเองแล้วบวกกับ เปลืองเงินค่าทนายนะคะ ไม่มีเงิน จะจ่ายค่าทนายก็เลยทำเองค่ะทุกคน โอเค ค่าใช้จ่ายเนี่ยแค่ค่าทำเอกสารเนี่ย สำหรับการเอ่อเอกสารแต่งงานเนี่ยเราจะใช้ I หนึ่งสามศูนย์นะคะ I หนึ่งสามศูนย์นะคะ ค่าใช้จ่ายมันตอนนี้ก็คือ ห้าร้อยสามสิบห้า เหรียญนะคะ แล้วก็จะมีค่า I สี่แปดห้า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะ ค่า I สี่แปดห้า I สี่แปดห้า นี่คือเป็นเอกสารของเราที่จะกรอกเยอะๆแยะๆมากมาย แล้วก็ใน I สี่แปดห้า เนี่ย คือถ้าทุกคนอยากทำใบทำงานด้วย ก็คืออย่างเช่นของเมย์อะทำแยกก็คือทำ โอ พี ที ใช่ไหมล่ะ ใบนั้นคือใบอนุญาตขอทำงาน โอ พี ที ใบเดียวกันกับที่มัน include มาในราคา พันสองร้อย แล้ว คือถ้าเราทำผ่านการแต่งงานก็ไม่ต้องไปทำแยก ถ้าทำผ่านแต่งงานแล้วอะ เอกสารที่เราขอขอทำงานอะ เราไม่ต้องจ่ายแยกมันคือ include ไปแล้ว แต่ว่าคือ ตอนเมย์เมย์จ่ายแยกไปแล้วกับ โอ พี ที สี่ร้อย กว่าเหรียญนั่นแหละ งงไหม เออ <laughs> ก็คือ สี่ร้อย กว่าเหรียญที่เมย์จ่ายกับ โอ พี ที อ่ะ คือถ้าเมย์รวมกับอันเนี้ย เมย์ก็ได้เอกสารเดียวกัน แต่ไม่ต้องจ่าย สี่ร้อย กว่า ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม สี่ร้อย กว่าเหรียญ ประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่รู้ว่างงหรือเปล่าพิมพ์ไว้แล้วกัน เออ นั่นแหละ แล้วก็จะมีค่าตรวจร่างกายนะคะ ตรวจร่างกายนี่คือแยกเนาะ เพราะว่าค่าที่เราต้องจ่ายจริงๆเนี่ย ที่จ่ายให้ ยู เอส ซี ไอ เอส เนี่ย ห้าร้อยสามสิบห้า เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แต่ว่าราคาเนี่ยมันอาจจะ ถ้าเกิดว่าเป็นปีต่อไปมันอาจจะเพิ่มขึ้นได้ เพราะว่าราคาปีนี้กับปีที่แล้วก็อาจจะไม่เหมือนกันเนอะไหมเขาก็อาจจะเพิ่มค่า fee แต่ว่าตอนที่เมย์ทำก็คือประมาณนี้ ห้าร้อยสามสิบห้า บวก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แล้วก็จะมีค่าตรวจร่างกาย ซึ่งเมย์จ่ายไปประมาณ สามร้อย เหรียญนะคะ ก็แล้วแต่หมอเราเราจะไปหมอไหน เราก็สามารถเอาอันนี้ไปให้ที่หมอเขาพอเข้าไปในเว็บ ยู ไอ เอ่อ ยู เอส ซี ไอ เอส เนี่ย ตรวจร่างกายเขาจะมีคลินิกมาบอกว่าคลินิกใกล้ๆเราเนี่ย อันไหนบ้างที่ทำตรวจร่างกาย for immigration เราก็โทรไปถามเขาแล้วก็ schedule เขาเขาก็จะพาเรา เอ่อ เราก็เข้าไปแล้วก็ไปตรวจร่างกาย นั่นนู่นนี่ แล้วผลตรวจร่างกายเนี่ยเราห้ามแกะนะทุกคน ให้เป็นแบบซีล ก็คือแบบซองปิดจากที่คลินิกเลย แล้วเราก็ส่งไปให้ ยู เอส ซี ไอ เอส แต่ในกรณีของเอ่อ ตรวจร่างกายเนี่ยมีสองแบบนะทุกคน ไม่ใช่สิมีแบบเดียวแต่ว่าก็แล้วแต่คน บางคนเนี่ยเขาบอกว่าให้ ถือไป วันที่ไปสัมภาษณ์ เพราะว่ามันจะได้เป็นแบบใหม่เลย ของเมย์เนี่ย เมย์ส่งไปพร้อมกับเอกสารทุกอย่าง อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเคสนานเกินไปส่งใบตรวจร่างกายไปแล้วเขาอาจจะขอใหม่ แต่ว่าของเมย์เนี่ย timeline เมย์ก็คือเมย์ส่งเอกสารเดือน April นะคะ April เมษานะคะ เมย์ส่งเอกสารเดือนเมษา แล้วเมย์ได้ biometric biometric ก็คือเวลาเขาเรียกไปพิมพ์ fingerprints นะคะ ตอน July มั้ง พอๆกันหลังจากหลังจากที่เมย์ได้ โอ พี ที ประมาณเนี้ย July แล้วคราวเนี้ยเดือนถัดมาเมย์ก็ได้ September เนี่ย เมย์ก็ได้ ไปสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์แล้วก็ก็ประมาณนั้น พอได้สัมภาษณ์ปุ๊บหนึ่งอาทิตย์ต่อมาเมย์ก็ได้บัตรเลย timeline เมย์ประมาณนี้ทั้งหมดรวมทั้งหมด process ทั้งหมดประมาณ สี่ เดือนนะคะ ที่เมย์ได้ใบเขียว เอกสารที่เมย์เอาไปมีอะไรบ้าง ก็เอกสารที่เขาขอเลยที่เขากรอกก็คือ I หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามศูนย์เนี่ยมันมีย่อยๆด้วยว่าเป็น หนึ่งสามศูนย์ A หนึ่งสามหนึ่ง A อะไรประมาณนี้นะคะ คือใบเนี้ยมันสามารถกรอกออนไลน์ได้ เมย์ก็กรอกออนไลน์แล้วเมย์ก็ปริ้นออนไลน์ทั้งหมดเพื่อที่จะส่งไปกับไฟล์เมย์ด้วย งงไหม คือเอกสารของ ยู เอส ซี ไอ เอส ในการขอ Green Card เนี่ย มันมีครึ่งหนึ่งที่ทำออนไลน์ได้ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งที่ไม่สามารถทำออนไลน์ได้ เช่น ใบ ไอ สี่แปดห้า เนี่ยไม่สามารถทำออนไลน์ได้นะคะ คือคลิปนี้มันจะไม่น่าฟังหรอก ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ในขั้นตอนเนาะ ถ้าเกิดว่าแค่ฟังไปเฉยๆเนี่ยมัน มันก็อะไรก็ไม่รู้รายละเอียดเยอะแยะมากมายไก่กองทำทำไมอะไรอย่างนี้ โอเค แต่ว่าสำหรับคนที่กำลังทำอยู่นะคะ คลิปนี้เมย์คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง นอกจากเอกสารที่เขาขอ เอกสาร support ที่เราต้องมีนะคะ หนึ่ง ใบเกิดนะคะ ใบเกิดของเราแล้วก็ใบเกิดของแฟนเรา สอง พาสปอร์ตนะคะ พาสปอร์ตของเราแล้วก็ของแฟนเราด้วย แล้วก็มีอะไร driver license นะคะ driver license ก็คือใบขับขี่ของเราแล้วก็ของแฟนเราอีกนั่นแหละ แล้วก็ต่อไปก็จะมี ถ้าเกิดว่าเคยเปลี่ยนชื่อมาก็เอาใบเปลี่ยนชื่อไปให้เขาด้วย เมย์ไม่มี เมย์ก็เลยเออง่ายไปนิดนึง แล้วก็ใบสำหรับตัวเรานะคะสำหรับคนที่เป็นคนต่างชาติอย่างตัวเราเนี่ย ก็จะต้องเอาใบ ไอ เก้าสิบสี่ ไปด้วย ไอ เก้าสิบสี่ เคยพูดไปหลายรอบแล้วก็คือใบที่เรา เอ่อเข้าประเทศเข้าออกประเทศแต่มันจะมี record ว่าเราเข้าออกประเทศอเมริกา กี่ครั้งวันไหนลงสนามบินไหนอะไรเงี้ย เราก็เอาไปด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วคราวนี้ก็ <laughs> เมย์จดไว้เลยนะว่าเมย์ต้องพูดอะไรบ้างดูดิ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบจริงจังนิดนึง แล้วก็สำหรับเอกสารเกี่ยวกับการแต่งงานนะคะ ที่เราต้องเอาไปโชว์เขาหนึ่งก็คือ marriage certificate ก็คือใบจดทะเบียนนะคะ เราต้องเอาไปด้วย คือตอนที่ส่งเอกสารไปเนี่ย ส่งเอกสาร support ไปเนี่ย ส่งใบถ่ายเอกสารไปได้ แต่ว่าวันจริงวันที่ไปสัมภาษณ์เนี่ย เวลาเรียกสัมภาษณ์แล้ว ให้เอาใบจริงไปนะคะ ทุกคนใบจริงของใบจดทะเบียน เอาไปเขาจะคืนให้แหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเคยแต่งงานมาก่อนนะคะ ซึ่งเมย์ไม่เคยเนาะเมย์ก็เลยไม่ต้องไม่ต้องถือใบ แต่ว่าถ้าแต่งงานมาก่อนเขาให้เอาใบเอ่อไม่จดทะเบียน ใบหย่ากันอะเออใบหย่าเอาใบหย่าไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า ทั้งสองฝ่ายเคยหย่าหรือแต่งงานมาก่อนเงี้ยก็คือเอาใบใบหย่าไปด้วยทุกใบที่มี ถ้าเกิดว่ามีลูกแล้วก็เอาใบเกิดของลูกไปด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ง่ายนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่มีอะไรพวกนั้นเลยนะคะ ของเมย์ก็คือเอาไปแค่ใบจดทะเบียนแต่งงาน แค่นั้น แล้วคราวนี้ก็คือเหมือนเออเขาเรียกว่าอะไร affidavit เหรอ เออก็เหมือนเราเขียน story เล่าเรื่องว่าเราเจอกันที่ไหน ไม่ใช่เรานะ ก็คือเราให้เพื่อนเขียนให้ เพื่อนที่เจอกันตั้งแต่แรก ๆ อย่างเมย์เนี่ยก็คือเมย์ให้เพื่อนเมย์สองคนเขียนให้ว่า เออเขาเป็นแฟนกันจริง ๆ นะ แล้วก็เจอกันประมาณไหนประมาณไหน แล้วก็เคยเจอเพื่อนกี่ครั้ง หรือว่าอะไรประมาณเนี้ย ก็คือเขียนเล่าเรื่องราวของเรา ให้เพื่อนเราเขียนเล่าเรื่องราวของเรากับแฟนเรา แล้วเราก็ส่งไป เหมือนแบบเป็น proof ว่าเราเป็นแฟนกันจริง ๆ นะ ไม่ได้หลอกนะ อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็คือเอกสาร support อื่นๆ เช่น ถ้าเราไปเที่ยวด้วยกันก็เก็บตั๋วเครื่องบินไว้ ใบจองตั๋วเครื่องบิน ใบจองโรงแรม รูปภาพ ถ้าเคยเจอพ่อแม่นั่นนู่นนี่ก็รูปครอบครัว รูปถ่ายตอนไปเที่ยว รูปถ่าย รูปถ่ายที่พยายามเอารูปถ่ายที่ไม่ใช่เซลฟี่นะคะทุกคน แบบรูปถ่ายที่เป็น เห็น background ว่าเราไปเที่ยว เห็นคนอื่นๆ อยู่กับกลุ่มไปปาร์ตี้ปีใหม่ ไปปาร์ตี้คริสต์มาส ไปฮาโลวีน ไปอะไรเงี้ย ที่เราทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ใช่ว่ามีแค่รูปถ่ายข้างหน้า แค่นี้ไม่ได้ ต้องเป็นแบบมี ภาพใหญ่ๆ ว่าเห็น background อะไรอย่างนี้ นะคะ แล้วก็ โชว์เอกสารที่ทำด้วยกัน เช่น มีธนาคารชื่อร่วมกันเอ่อ membership gym ด้วยกัน หรือว่าใบ insurance ด้วยกัน ก็คือพวกประกันต่างๆ หรือว่าเอกสารต่างๆ ที่มันโชว์ชื่อของสองคนนะคะ ว่าเราแบบเออมี interact กันนะ อะไรเงี้ย หรือว่าแบบ insurance car insurance อย่างเงี้ย ก็คือถ้ามีชื่อของสองคน ฉันขับของเธอได้ เธอขับของฉันได้อะไรเงี้ย ก็เอาไปปริ้นไปแล้วก็ส่งไปให้เขา ถ้าเกิดว่าซื้อบ้านอะไรอย่างงี้ก็เอาใบอ่า ใบ ซื้อบ้านอะสัญญาซื้อบ้านอะไรเงี้ยไปโชว์เขา ก็คือเหมือนเขาต้องการรู้ว่าเราแต่งงานกันจริง ๆ นะ ไม่ได้หลอกนะ อะไรเงี้ย ก็คือถ้าซื้อบ้านด้วยกันแล้วก็คือก็คงจริงแล้วแหละอะไรเงี้ย พวกใบ เอ่อ บิลค่าโทรศัพท์ บิลค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเช่าบ้าน ค่า Netflix อะไรก็แล้วแต่ก็เอาไปหมดเลยนะทุกคนช่วย แล้วก็คือถ้าเกิดว่าเอ่อ คืออย่าง ถ้าเป็นแฟนเราอย่างนี้ใช่ไหมแต่งงานอะแฟนเขาต้องเป็นคนสปอนเซอร์เราเพื่อให้มาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องโชว์เอ่อเอกสารการเงินของเขาการทำงานของเขาว่าเขาสามารถสปอนเซอร์เราได้ไม่ใช่อยู่ๆว่าเอาแล้วเข้ามาแล้วก็มาเป็นภาระของประเทศเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะก็ต้องโชว์ว่าแฟนเราอะสามารถ support เราได้ใน ก็จำนวนหนึ่ง ใช่ไหมล่ะหรือถ้าแฟนแบบ ยัง support เราได้ไม่มากก็ต้องโชว์ statement เราว่าเราสามารถ support ตัวเองได้ถึงแม้ว่าเราจะแต่งงานหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าใดๆก็ตามก็คือโชว์เอ่อเอกสารการเงินของแฟนก็คือหนึ่งก็คือต้องมีใบรับรองว่าทำงานที่นั่นที่นี่ใช่ไหมล่ะ ก็ให้บริษัทเขาทำมา แล้วก็ใบจ่าย tax แล้วก็ใบ pay stub ก็คือใบจ่าย tax ก็คือเอ่อ ดับเบิลยู ทู ของทุกปี หรือถ้าแฟนเป็นฟรีแลนซ์ก็จะเป็นเอกสารอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เมย์ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าของแฟนเมย์ก็คือเป็น ดับเบิลยู ทู แล้วก็เป็น pay stub pay stub ก็คือใบที่เขาให้เงินเดือนใบเงินเดือนทุกเดือนทุกเดือนอะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็มี tax ใบ tax return เขาขอ สาม ปีย้อนหลังก็คืออย่างปี สองพันสิบ เอ่อปีไฟล์ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ต้องส่งเอกสารไปของปี สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด ใช่ไหม เพราะว่าปีนี้มันยังไม่ได้ file tax อยู่แล้วก็คือย้อนหลังไปถึงสองปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็คือใบขอ tax return ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเอกสารมันจะเยอะนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าพูดไว้ให้เข้าใจสำหรับรูปถ่ายนะคะ ที่เราส่งไปให้อย่างของเมย์เนี่ยเมย์ปริ้นมาเป็นรูปๆเลย แล้วก็ส่งไปเป็นอัลบั้มแต่เมย์ไม่แนะนำนะคะ อย่างที่เมย์ทำเนี่ยคือผิด เมย์แนะนำให้เอารูปเนี่ยใส่ไว้ในไฟล์ Word เนอะไหมไฟล์ Word แล้วก็ใส่หลายๆรูปไว้ในหนึ่งแผ่นกระดาษ เอ สี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็อาส่งไปสักสองแผ่นก็พอ อาจจะกระดาษหน้าหนึ่งอาจจะส่งใส่สักสิบสองรูปสามสิบรูปแล้วแต่เรานะคะ แต่ว่าส่งไปแค่สองแผ่นก็พอ เมนี่ส่งไปเป็นอัลบั้มนะคะ ทุกคนอัลบั้มหนึ่งเนี่ยสามสิบสี่สิบรูปอะไรเงี้ย ส่งไปเยอะมากเสียดายนะทุกคน ก็คือเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเขาอะส่งรูปเมย์ส่งรูปไปที่ศูนย์ใหญ่แล้วศูนย์ใหญ่ก็จะเหมือนสแกนส่งมาที่ศูนย์ที่ใกล้บ้านเราอย่างเช่นเมย์สัมภาษณ์ที่ซานดิเอโกอะไรเงี้ย พอวันจริงเมย์ไม่ได้เอารูปไปสัมภาษณ์ใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่มีรูปเลย เพราะว่าเขาไม่ได้สแกนเขาจะมานั่งสแกนทีละรูปอะไรเงี้ย มันก็ยังไงอยู่เนอะไหมเขาก็ขี้เกียจละมั้ง Alexa stop โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็วันสัมภาษณ์นะคะ ก็คือเราก็ไปตามนัดเขาจะส่งเอกสารมาประมาณนี้แหละ บอกว่าเราต้องไปสัมภาษณ์วันไหนที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็แต่งตัวไปให้มันน่ารักน่ารักหน่อยเนาะไหมให้มันดูจริงจังและจริงใจ เออ พอไปถึงเขาก็จะเรียกคิวเราแล้วเราก็เข้าไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะถามประมาณว่า เจอกันที่ไหน แต่งงานกันวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาจะถามคำถามที่แบบว่า เออเราเราเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า มันไม่มีอะไรมากหรอก ก็คือแบบเจอกันที่ไหน เอ่อ เจอพ่อแม่หรือเปล่า หรือว่าอะไรเงี้ย มีญาติ มีใครอยู่ในงานแต่งงานบ้าง ไล่ชื่อมา ใครบ้าง ใครบ้าง คนนู้นคือใคร คนนี้คือใคร อะไรเงี้ย ไม่มีอะไรมากนะคะ แต่ว่าสัมภาษณ์ของเมย์ประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมง เขาก็จะขอเอกสาร ขอดูรูปถ่ายหน่อย แล้วก็ขอดูใบจดทะเบียนหน่อย ขอพาสปอร์ตหน่อย ขอเอกสาร support มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย มีสมมติว่าเราส่งเอกสารไปสี่เดือนที่แล้ว มีเอกสารนี้เนี่ยนี่นี่ แล้วคือหลังจากช่วงสี่เดือนระหว่างที่เราส่งเอกสารไปแล้วกับช่วงที่เรามาสัมภาษณ์เนี่ย มีอะไรอัปเดตบ้าง เช่นรูปถ่ายใหม่ เราเพิ่งไปเที่ยวที่นี่มา เราเพิ่งซื้อของ เราย้ายบ้าน เรามีหมา มีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอาเอกสารพวกนั้นเอาไปด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้ามีอะไรสงสัยอีกก็สามารถทักมาได้ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ เมย์รู้สึกว่าเมย์พูดเร็วมาก แล้วก็มันเป็นอะไรเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่อาจจะไม่น่าสนใจ แต่ว่าสำหรับคนที่กำลังทำเอกสารอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปอะไรอย่างนี้ หรือว่าอยากให้เมย์ทำคลิปอะไรอีกก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Maayisme ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you so much for watching. Hope you guys have a great, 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 great day. Bye bye.